คืนนี้ก่อนจะหลับตาลง ขอเชิญฟังนิทานธรรมสั้นๆ ที่จะพาเราเรียนรู้ว่าทำไมคำพูดดีถึงทำให้ชีวิตดีขึ้น พร้อมกันไหมครับ เรามาเริ่มกันเลย
คืนหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าอนันต์ เขาเป็นคนขยัน ไม่เคยโกงใคร แต่ชีวิตกลับเต็มไปด้วยปัญหา คนรอบตัวไม่อยากเข้าใกล้ งานก็ไม่ก้าวหน้า อนันต์เฝ้าถามตัวเองว่า เราทำดีมาตลอดทำไมชีวิตยังหนักอยู่แบบนี้ คืนหนึ่ง เขาเดินผ่านวัด ได้ยินพระเถระกล่าวธรรมเบาๆว่า บางคนทำดีด้วยมือ แต่ทำร้ายตนเองด้วยปาก บุญจึงไม่เต็ม ชีวิตจึงไม่เบา คำพูดนั้นเหมือนส่องกระจกให้อนันต์เห็นตัวเอง เขาไม่เคยทำร้ายใครด้วยกาย แต่เคยทำร้ายคนด้วยคำพูด บ่น ด่า ประชด โดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่นั้น เขาตั้งใจรักษาปาก ก่อนรักษาอย่างอื่น พูดให้น้อยลง พูดให้สุภาพขึ้น คิดก่อนพูดทุกครั้ง ไม่นานนัก ใจเขาสงบขึ้น ผู้คนเริ่มยิ้มให้ โอกาสดีๆ ค่อยๆเข้ามา คืนหนึ่ง อนันต์เข้าใจความจริงว่าคำพูดที่ดี คือบุญที่ทำได้ทุกวัน โดยไม่ต้องใช้เงินเลย ตั้งแต่นั้นมา เขาหลับอย่างสบาย และตื่นขึ้นพร้อมชีวิตที่เบาขึ้นทุกวัน ขอให้คืนนี้ เราหลับพร้อมคำพูดที่อ่อนโยน และตื่นขึ้นพร้อมชีวิตที่เบา สาธุ